น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบสะสมผลงาน Portfolio ไว้นะคะ ขยับหูเข้ามาใกล้ๆนะคะ
ค่ะ และพี่ๆนะคะจะมาพูดถึงปฏิทินการรับสมัครสอบของคณะเภสัชศาสตร์นะคะ น้องๆที่จะยื่น Portfolio นะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม หกเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด ค่ะ
ในวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ น้องๆ คนไหนที่มีคุณสมบัติตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ สามารถกรอกใบสมัครแล้วก็ยื่นใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ admission online dot r s u dot a c dot t h ได้เลยค่ะ โดยเลือกหัวข้อโครงการสมัครสอบเข้าเภสัชศาสตร์ด้วยแฟ้มสะสมผลงาน ปิดรับสมัครและชำระเงินวันสุดท้ายวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ
ผู้สมัครนะคะ สแกนเอกสารและ Portfolio นะคะ ตามคุณสมบัติที่มหาวิทยาลัยกำหนด ส่งผ่าน Google Form นะคะ โดยผู้สมัครนะคะจะได้รับลิงก์ผ่านทางอีเมลนะคะ และจะปิดยื่นรับเอกสารวันที่ ยี่สิบ มกราคมก่อน สี่โมงเย็นค่ะ
วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ จะประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์สอบข้อเขียนความถนัดทางวิชาชีพนะคะ
สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ สอบข้อเขียนพื้นฐานความถนัดของเภสัชกรรมและสอบสัมภาษณ์ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ จะประกาศผลสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ จะเป็นวันที่น้องๆมารายงานตัวและชำระค่าลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ค่ะ
รายละเอียดการสมัครเพิ่มเติมนะคะ จะประกาศอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นการรับสมัครสอบรอบที่หนึ่งเสร็จสิ้นค่ะ
ปฏิทินการรับสมัครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะคะ ให้น้องๆศึกษาและคอยติดตามทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอสยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ